เป็นน้ำพุร้อนที่บรรยากาศดีมากไปแล้วมาเล่าคลิปนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำพุร้อนที่ไต้หวันเมืองเป่ยโถใครที่ชอบดูบรรยากาศธรรมชาติคลิปนี้เก็บไว้มีโอกาสก็ต้องมาตามรอยเพราะว่ามันสวยจริงๆ
อยู่ เต็บ ร้อย
เดินทางมาเมืองเป่ยโถด้วยรถไฟฟ้าใช้เวลาประมาณ
ใช้
40 นาทีไต้หวันเป็นประเทศที่มีศิลปะอยู่ทุกที่มองไปตรงไหนก็สวยแต่งรถไฟฟ้าเป็นธีมน้ำพุร้อนเอารถไฟฟ้ามาก็เจอน้องหมีเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเป่ยโถที่ผมมาฝนตกจะบอกว่าบรรยากาศฝนตกก็เดินสบายดีหน่อยแต่ชุ่มชื้นมากจะเป็นห้องสมุดของเมืองเป่ยโถถ่ายรูปสวยมากเดินมาอีกนิดนึงก็ถึงน้ำพุร้อนแล้วจะมีบ่อเล็กๆให้เราลองจับดูว่าร้อนแค่ไหนเลยว่าร้อนมากตัดกันได้ดีกับบรรยากาศฝนตกเดินเข้ามานิดนึงก็ถึงน้ำพุร้อนแล้วข้างล่างเป็นน้ำพุร้อนข้างบนเป็นหมอกเห็นจากรูปว่าสวยแล้วของจริงสวยมากอากาศดีสุดๆแต่ถ่ายรูปมามองยังไงก็เห็นแต่หมอกที่อยากจะมาพักสายตามาที่นี่ได้เลยพอเห็นน้ำพุร้อนอยู่ข้างล่างเห็นแล้วอยากเอาไข่มาต้มเลยเดินมานิดนึงก็จะมีน้ำตกศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำตกเล็กๆเอาไว้ขอพรน้ำตกที่ดูแล้วสบายตามีบรรยากาศเขียวๆรู้สึกสดชื่นอย่างบอกไม่ถูกก็จะมีทางเดินให้เราเดินชมธรรมชาติดีมากที่มาตอนฝนตกเดินแล้วก็จะเย็นสบายมีทางเดินแบบนี้ให้เราเดินไปตลอดทางใครที่ชอบเดินไปถ่ายรูปไปต้องชอบที่นี่แน่นอนโถเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่น่าแวะเมื่อมาไต้หวันใครมีแผนจะมาไต้หวันมาไทเปก็หาเวลาสักครึ่งวันมาเมืองนี้ถ้ามีโอกาสผมจะกลับมาเมืองเป่ยโถอีกแน่นอนให้ทั่วๆมากกว่านี้ใครที่ยังไม่มีโอกาสมาก็ดูคลิปนี้ไปก่อนไต้หวันเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มาเที่ยวแล้วประทับใจว่าไปก็ดีไม่แพ้ญี่ปุ่นเลย
ไต้ เขา เอา อาจจะ วัน แฉะ อันนี้ แล้ว บอก ตก แล้ว ไอ เห็น เลย เป็น รู้สึก เขา ตก ตก เขาจะ เป็น มัน ก็เดิน ใคร จะ